สบายดีเด้อพี่น้องพ้อกันตอนสวยๆพี่น้องเอ้ย ป่นปลาเมนูเช้า เมนูสวย อันนี้ก็ผักที่คั้นวานนี่พอดีกิน มันบ่มีความขืนแล้ว กินได้แล้วพี่น้อง
ไก่เต็มที่ ขืนแท้นี่ มันคืนบ่
กินข้าวเช้านำกันพี่น้องเอ้ยมาเด้
อ่ะสบายดีอ่ะสบายดีอะไรลูกอ่ะสบายดีก่อนเลย
อ อืมสบายดีก็เป็นแล้ว
อ่ะสบายดีพี่น้องนะคะ
ถุงมือว้ายเสียสีชมพูอ่ะนี่สีชมพูเลย
ชมกับสีเขียวๆ หอยหอย
กินแล้วน้ำเพิ่น
อืมกินแล้ว เรียบร้อยเลย
กินข้าวพี่น้องเอ้ยมามา
ข้าวกระยากินแล้ว กินแล้วข้าวไปชิบแล้วพ่อ
บ่วงมันบ่นะ
บ่วงแล้วนี่นะสุดไข่
สบายดีเด้อพี่น้อง
เอาเอาเอาไปดีกัน เอาที่นางทางใดลูกนางตักบ่ เออเธอมีแต่ไข่ไก่เหรอ มาพี่นางขางสิฮะ
อืม ตักอย่างด้วย กินข้าว
อิ่มแล้วกินแล้วไข่ไก่ให้กินกินดอกกับบุยอมกิน
จับคำนะ
พอดีพี่น้อง ฮะ มันกินน่ะมันกินหลายข้าวแล้วไปชิบกูแล้วจนอิ่มมันค่ายขึ้นบ่นี่ กินหลายแล้ว ไข่ไก่จะจะเบิดเถอะ
กินได้หรือเปล่า
อันแต่ดื้อเด้อ
มาให้ลงไปมา
ไปไปกินแม่ไป อ้าตัวผม กินแม่ไป
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
สวัสดีก่อนแล้ว
สวัสดีครับ
แล้วแล้ว
นั่นแหละสบายดีพี่น้อง
น่ะ
อ๋อสบายดีป่าลุง
เอา
สาวเด้อป่าลุง
คนน้อยประจำช่องเลยนี่ <laughs>
แมนเห็นทุกคลิป ดูน้ำทุกคลิปโอ้ยคนหาย
แม่มึงน่ะ
โอ้พักตกเลย พักก็งามงาม
ดีใจพี่น้องเอ้ยเครื่องของรอบสอง
เอาเลย
อืม
อืมสุนัขปิดมันหน่อยไปมันจะพอดีปิดมือนี่เนาะ ชุมชุมดอกหน่อยอ่ะ
ก็บ่ใหญ่มันเป็นยังไง
มันไหนอ่ะ
เอามามา
เบิดเบิดงวดนะ
อืม อยากให้ยังลูก มันแตกมาน้องขามาก่ออยู่
ยืนดู
เจ้าเขาขา
ยืนให้ปังลุงเบิ่งนะ
ขอโทษแน่ <laughs> เหลืองไว้ <laughs> ไม่เห็น แม่
ยังนั่งเงยยังตอบปุ้งปุ้งปังปังอยู่บ่
แพง แล้วเติมยัง
ออกไปเรื่อยๆ
มีคนใหญ่มีคนเฒ่าเฮ้ยมีคนใหญ่
อืมไปลุงเบิ่ง
มีพอ อืม
โอ้
อืมเห็นนะ
ยอมเลยตะกี้
ตัวสมไว้แล้ว
มาผสม คนใด
ไม่กินหรอ
เก็บเมื่อวานนี่นั่น มันเต็มตึงเลยใบมัน
จะไปเก็บเปิดทันจะเป็นกระซ้ำ
อืมเก็บเป็นฟาร์ม
เก็บอยู่ว่านี่เป็นสาบยังบ่เบิดยังหนาติด ตัวมันขี้ได้ไล่แต่เก็บรถปิดเอารถ
อืม หนังน้ำ อืม อืม เป็นเห็ด
โพสพักว่านี่น้ำท่วมให้หน้าเลยพี่น้อง
ยังสิผู้ถั่วเสร็จสมทำยังไง
คนมันท่วมให้หน้าไปเลย
แล้วว่าจ้าน่ะบอกแข็งแห้งบ่ลูก
นั่นเรียกมึงน่ะ
แห้งก็ได้
เขาเจ้าเนี่ยหน้าหน้ายางเนี่ยเขาว่าบ่แข็งแห้ง
อืม
โอ้ หน้ายางกระยาแล้วคอยฉลาด คอยหูจัก
แล้วก็ย่างแล้ว
เออยังก็หูจักเลย
อืม
ที่
อืม
ถาม หูจัก
เอ้าแม่บ่ป้อนข้าวเมื่อวานนี่นะ จีนปลาน่ะแม่กำลังอัน ลงคลิปให้ป้าให้ลุงเบิ่ง
เป็นชื่ออะไร
บ่แล้วจกเขามาปั่นหนึ่งจับ จีนปลาพี่น้องหยัดเขากินเองบาดนี่โอ้ยเบิ่งดูพี่น้องกินเป็นไหนวะ
คืออยาก
อืม
คนคนที่
จำกินเองหยัดใช่หยัดใช่
เห็นไก่เห็นไก่เห็นไก่ คนที่ย่างก่อนคนที่ย่างไว้เนี่ย ไอ คิว ประเภทยังสิอาจอาจสิบ่สูง เพราะว่า
อืมใจใจ
ความจำดี
มันเอา ไอ คิว มาก่อน เดินเอาไว้ที่หลัง
อืม
นะฮะนะ
กินข้าวห้าก็เปิดไว้ ว้าวนั่นน่ะจำกินปลากินเองเนอะ อืม
พักแรกเลย ง่ายมั้ย
น้ำกินข้าวเป็นแล้วว่ะ เออว่ะวันนี้หน่อย
อาหารไหวจำกินจำกินสิ
อืมจำกิน เฮาก็เห็นคือบ่เห็นเพิ่นเจ้ยเพิ่นก็จำกิน
อืมลูก
หลายคำได้พี่น้องเอ้ย
เฉยๆเลย
อืมใครว่ากินนมแล้วกันปิดฟ้าไว้ตั้งไว้ ข้านไปเบิ่งข้านเขาในหาแม่ช่องเบิ่งเอาอยู่ทางในเออบักน้อยๆนี่
ยังคนสิมปึงไปแล้วฮะ
อืม มันคนโยนถิ่มปึ้งแต่ว่ามีอยู่เพิ่นโยนถิ่มอยู่แต่บางเทื่อเพิ่นบ่โยนเมื่อวานบ่โยน
เดือกินแล้วก็เอาให้แม่ให้พ่ออืมอืมอืม
เลยให้
เดี๋ยวนี้ปิดฟ้าตั้งไว้ก็เนาะ คันเข้าไปหาใน หาน้ำแม่อยู่ในบ่ กินนมยาแล้วแม่ว่ะแกงถามเพิ่น เออเพิ่นก็สิใส่ขวดนมเพิ่นปิด
คนสลัดแต่ยางบ่เป็นบ่ ครับ
แม่พยายามมัน
อ๋อ ปีหนึ่งจะให้อย่างก็ เป็นบางคนเนาะ
อืมเล็กน้อยแต่ละคนบ่คือกันเนาะ
บางว่าปี
มักน้อยน่ะน้ำรถอยู่เห็นจูงมาน้ำรถมา
ไป
อ้าวหายอยู่มันทำนี่แล้วครับ การมันแต่ยางกับยาง
อืมก็เลยเลือกหน่อยให้ลูกหลานด้วย
น้ำรถน้ำคนนี้แล้วกูจะขี่มา
อืม
ใส่มันสิได้อยู่บ่เนาะ
จ้ะ ที่ เดี๋ยวหอหอแล้วสิบสามเดือนใช่ยัง
อย่าง
ทำไปเลยไม่ค่อยได้หอดตรงนี้
กำลังจะเอาสามเดือน มันอีกสามสี่มื้อ
ก็อยู่เขาสิเดินทางกลับเนี่ยนี่เนาะออกข่าว
อืม
ครับแรกเป็นกระยานรถติ
เป็น เป็นนายกไป หมอสิบว่า
กวดข้างแม่เขาว่า พวกที่ไปส่งสิเอาให้กวดบอก อืม
ส่งกันได้
ส่งคนกลับไป แอลกอฮอล์โต
เบาบ่ ไอ้ลูกไปไม่รู้ กลับบ้าน
เกินจะถึงปั๊บ
ขับรถอยู่จังเนาะ
อุบัติเหตุมันจะเกิดช่วงนี้
รับในรับหนอก
คนเดินทางครับ
ติติเด้มาห้ามก็ยืนได้แล้วเด้พระบาทมาห้ามแข็งแรง
พ่อนได้ไหมวะนี่
ถ่ายในจักหน้อย
พ่อนอะไร
ก่อนลูกยืนหาป้าให้ลุงบังลูกโชว์บังลูกอ่ะอืมโชว์บังลูกสวัสดีครับ
ยืนตบมือให้เบิ่งตบมือให้เบิ่งตบมือ ตบมือ เออเออ
อืมแล้วเขาอยากยืน
อืม
ปลาลุงใช้สีดู
แล้วเขาว่า
อืม
อืมมันแพงหรือป่าลุงอ่ะ ต้องแพงปลาลุงเด้อแพงแม่เอาแพงแม่แทนอืม
<laughs> แม่
แพงปลาลุงเด้อ
ให้หอมให้ก็หอม
อืมขอยหอมก็หอมเหรอ
<laughs>
ตัวที่นะ ได้หอมก็หอมเนี่ยแกะมันโจกกับพายเด้อ
อืม
อืมเออ
เพิ่น
เดี๋ยวสุดสุดสุดอ่ะ อืม
พอรุ่นนมบังคับอยู่พี่น้องเอ้ย รุ่นนมบังคับหน่อยอยู่ได้อ รุ่นนมผงเพราะว่าผมกินนมผงได้แหละก็เลย สั่งนมผงมาอยู่ พันหกร้อยกรัม กล่องใหญ่เลย
มันกองหยาลูก
ได้อยู่ประมาณเดือนปลายหมดแหละ
มันจะคุ้มเพิ่งบ่
อืมเพราะว่าสั่งแลคตาซอยโอ้ยเขายอมเลยนี่ ยอมแบบว่า ขนส่งกระซ่า
อันนี้ดิ
นมเบิดกระทบเบิดไว้บัดนี้แต่นมส่งมาผ่านนานเบิดแต่ละ
การทำงานของเรา
อืมเด็กกระซอยผัดโบได้เกี่ยวกับเด็กน้อยแต่ว่าดูโกเป็นเฮา
ใช้นกให้ใช้ลูก
คือเฮาสั่งแหละดูโกซอยเนาะ
นมถั่วเหลือง
สารอาหารกับเด็กน้อยก็เพิ่นผลิตมา ที่เด็กน้อยต้องการนั่นแหละ เสริมสร้าง
ฮอดฮอดเลยนมมันน่ะ
อืม
หืม
ก็ขามือนั่งแล้ว ทั้งมือสองมือสามมือ เขาหับยอดเลยแต่ว่ายังส่งไปสำเร็จ
ยังส่งไม่สำเร็จอยู่ มันเป็นไงวะ ไม่ใช่ส่งใหม่ เอาไปเดี๋ยวมันเวียนกลับมาแต่เมื่อวาน เดี๋ยวเขาเบิ่งคืนนี้
อืม ส่งแล้วเหรอเรียกฟัง อืม อืม
พักบัว
มันไปคุยกัน
กูบ่พริกบ้ามันนี่แม่
ก่อนจะพุดดินแหละ มีเพชรใส่ พุดมาเลี้ยนเลี้ยนเลี้ยนมาทำจังกู เอาปุ๋ยชงใส่เอาฝุ่นใส่
เอา
มันงามเลย ปลูกแล้วมันงามเลยมันเบี้ยมันนั่น
อืม
มันได้กินแล้วเว้ย
พอกันใหม่เด้อป่าลุงเด้อขอบคุณอะไรที่เข้ามารับชม คุณเบิร์ดทุกผู้ทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเด้อ
เอาขี้ดินมาตั้งไว้ข้างน้องข้างน้องเมื่อแล้วเขาก็เอาฝุ่นมาส่งใส่เลยมีลง คุยจะซื้อมาโลหนึ่ง